พี่น้องขามาเบิ่งความแปลกของหากหมากอีกพี่น้องขา ป้าแก้วว่ามันออกแบบใดเบิ่ง ปกติมันสิออกพร้อมกัน แต่ว่าบ่ออกพร้อมกันพี่น้องมาเบิ่ง จั่งซี้แหม เนี่ยพี่น้องคะ ออกมาจั่งใดนี่ออกใหม่เนี่ย เนี่ย แต่ว่าข้างนี่ออกก่อนพี่น้องนี่ออกก่อนออกมาอีกแล้วพี่น้องคะเบิ่ง อันนี้ออกก่อนนี่พี่น้อง เออ อยู่นานๆไปก็ออกมาเอกอีกแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ เนี่ย ป้าแก้วก็บ่ได้สังเกตเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาออกยังไงเบิ่งโอ้ยบ่เคยได้สังเกตจักเทื่อพี่น้อง เนี่ย ออกมาอย่างนี้อีก เอ๊ะ เด้ วุ่นวายกันนะ ออกมาแบบนี้พี่น้อง เนี่ย วันนี้ก็ออกเรื่อยออกเรื่อยนี่ โอ้ เขาเป็นตะปุ่มตะปำจั่งซี้ก็ออกใหม่พี่น้องค่ะ เนี่ย ออกมาใหม่แบบนี้เรื่อยๆพี่น้อง เหมือนมือเลย ไป โอ้ยหมากะ เหมือนมือเลยค่ะพี่น้องค่ะ